5อาชีพที่โหดและอันตรายที่สุด อาชีพที่ห้าเฮ้ยไม่ใช่ต้องอาชีพนี้อาชีพที่ห้าอาชีพเก็บระเบิดซึ่งอาชีพนี้ก็ถือว่าโหดนะฮะ ต้องมีความคล่องแคล่วถ้าคุณพลาดแม้แต่นิดเดียวคุณอาจจะตายเลยก็ได้ ที่สี่อาชีพเปลี่ยนหลอดไฟบนเสาสัญญาณโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับเนี่ยถือว่าถ้าคุณปีนแล้วไม่ค่อยคล่องนะแล้วถ้าคุณพลาดนะฮะคุณอาจจะกระดูกหักแล้วก็ตุยเย่เลยก็ได้นะครับ อาชีพที่สามอาชีพเก็บรังนกโอ้อาชีพนี้ก็คือแบบ โคตรยากอะคือแบบคุณต้องผ่านอุปสรรคโคตรเยอะกว่าจะหารังนกได้ก็คือแบบต้องสร้างกำแพงอยู่บนเพดานก็ได้ถึงกับต้องใช้เชือกในการปีนบางทีทางก็แค่บางทีทางก็อาจมีเหวอาจจะมีไอ อะไรก็ได้ อาจจะมีอุปสรรคหินย้อยหินงอกอะไรแล้วก็แต่ไปกับถ้ำนี้นะคะผมว่ายากสุดๆดูดิกว่าจะถามหารังนกได้ ก็น่าจะ1 นาทีนานเป็น2 ชั่วโมงหรือ อาชีพนี้ก็ถือว่ายากอาชีพที่สองนั่นก็คืออาชีพเชื่อมสิ่งซ่อมแซมใต้น้ำถือว่าโหดนะเนี่ย คุณต้องมานั่งเชื่อมตรงใต้น้ำถ้าออกซิเจนตกอ่ะคุณคิดว่าเขาจะยังไงเขาจะตุยเย่ตกอยู่ในสถานการณ์ใต้น้ำแล้วคุณต้องใช้ไฟอะไรไม่รู้อีกเพื่อเชื่อมเหล็กโอ้โหโคตรยากอ่ะอาชีพนี้ คุณต้องแบบ อาชีพที่หนึ่งก็คือ อาชีพรังต่อใต้ดินคือแบบนี้นะคะรังต่อใต้ดินจะเป็นลักษณะแบบนี้คือถ้าคุณทำลาย อันนี้ปุ๊บคุณก็จะต้องเสียมชุดที่แบบโคตรหนาโคตรร้อนส่วนอาชีพนี้จะเหมาะช่วงตอนเช้านะตอนเที่ยงเดี๋ยว ต่อมันจะต่อยทะลุเสื้อ ซึ่งต่อตัวนี้จะพิเศษนิดนึงเพราะว่า อะไรนะ เหล็กในของมันนะมันจะยาวถึง6 มิลลิเมตรโอ้โห ยาวกว่าผึ้งยาวกว่าแตนยาวกว่าต่อชนิดอื่นๆอีกชนิดนี้มันโหดจริงๆคนที่ทำอาชีพนี้ก็ได้รายได้สูงนะพอๆกับประมาณไม่เกินไม่ต่ำกว่า30,000เนาะโอ้โห กูอยากทำแต่กูจะ
ประมาณ